ใน chapter นี้ เราก็จะมาทำการเขียน บทความบน WordPress หรือว่าบนเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็เพื่อที่จะให้ความรู้กับคนที่เข้ามา เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรา และก็ สร้างโอกาสในการ ติดอันดับการค้นหาบน Google เครื่องมือที่จะใช้เป็น guideline นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัว Yoast SEO นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้ง plugin Yoast SEO ก็เข้าไปที่ plugin นะครับ แล้วก็ add new แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ Yoast YOAST SEO ก็รอให้ระบบมัน search ขึ้นมา ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็น Yoast SEO Advanced นะครับ เป็น เขามีตัว Pro ด้วย แต่ว่าเราใช้ตัวฟรีก็เพียงพอนะครับ เพราะเราจะใช้ เป็นไกด์ ในการดูว่า บทความที่เราเขียน ในโพสต์ของเรานั้นนะครับ มันเป็นอย่างไรบ้าง และก็ถูกตามหลักไหม โดยที่เราจะโฟกัสที่ให้ ตัวนะครับ ตัวค่าวัด SEO ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ readability ก็เป็นสีเขียวนะครับ ทั้งสองตัว ซึ่งเขาก็จะมีไกด์ให้เรา ทำตามนะครับ ทีนี้ บทความของเรา เราก็จะ ใช้ เป็นตัว AI นะครับ ช่วยเขียนบทความ ผมได้ทำ AI ขึ้นมา 3 ตัวนะครับ เป็น AI ตัวแรกก็จะเป็นตัวที่ช่วยเรา ค้นหานะครับ ชื่อบทความหรือว่า เทรนนะครับที่คนต้องการค้นหา ตัวนี้ เราก็ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ค้นหาชื่อบทความ แล้วก็มาตัวนี้ เป็นตัวเขียนบทความนะครับ ตัวนี้ปรับแต่ง AI ขึ้นมา เพื่อให้มันสอดคล้องกับตัว Yoast SEO นะครับ ที่เราใช้เป็นไกด์ เพราะฉะนั้น พอเราได้บทความมา เขาก็จะเขียน ให้เรามา ตอบโจทย์กับตัว Yoast SEO เราก็จะปรับแต่งเล็กน้อย นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัว ทำภาพนะครับทำภาพเสมือนจริง นะครับ ก็จะรูปภาพก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าให้ดูหน้า ตัวเว็บไซต์ ที่เป็นบทความ ภาพก็จะออกมาใกล้เคียงนะครับกับ ภาพจริงนะครับ คือภาพสมจริงนั่นเอง เราจะ ใช้นะครับ AI ในการ ทำภาพให้เรา ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมวางลิงก์ให้ดาวน์โหลด ไปแล้วก็ ในตรงนี้จะมีลิงก์นะครับ มีลิงก์เป็น AI Chat GPT นะครับ สามารถที่จะใช้ได้กับตัว ทั้งตัวฟรีแล้วก็ตัวโปรนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพนะครับ ภาพ ถ้าเป็นตัวโปรมันจะค่อนข้างที่จะละเอียดกว่าและก็เร็วกว่า แต่ถามว่าใช้ตัวฟรีได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ พอได้ไฟล์นี้เข้าไปนะครับพอเปิดตัว Chat เข้าตัว ChatGPT ไว้นะครับ เข้าตัว ChatGPT ไว้ เปิดมาใหม่เลยก็ได้นะครับ เปิดไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ดาวน์โหลดไปนะครับปึ๊บ มันก็จะวิ่งเข้ามาสู่ Chat GPT ของเรานะครับตัวนี้มันอยู่คนละเบราว์เซอร์กัน มันจำไม่ได้ อันนี้ผมคลิกก่อน ได้แล้วนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ตรง เมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ มันจะเรียงกันแบบนี้เลยผมทำไว้หลายตัว ตัวนี้เราก็จะคิดชื่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมทำเป็นตัว guideline นะครับ guideline เป็นคำถาม ที่จะ ถาม ตัว AI นะครับ ให้มันช่วยคิด ก็ เดี๋ยวจะ เอาเรื่องนี้เนี่ยกันนะครับ เรียน AI ทำคอนเทนต์สำหรับครูและโค้ช คลิกเข้าไปเลย รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะถามนะครับว่า เน้นกลุ่มครูประเภทไหนนะครับ กลุ่มเช่นครูประถมครูมัธยมครูออนไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เอาเป็นครูออนไลน์ แล้วก็ ใส่เลขหนึ่งเข้าไปข้างหน้า Shift แล้วก็ Enter 2 เป้าหมายคือ เพิ่มนะครับยอดเข้าชมเว็บไซต์ ระว่าง แล้วก็ 3เป็นแนว บทความนะครับบทความ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะ เลือกได้ว่าเราจะให้ AI มัน เขียน ออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับด้วยคำถามที่เขาถามมา จากนั้นก็เราก็ตอบไปพอตอบครบแล้วก็กดเลยนะครับ กดส่งไป แล้วก็รอให้เขาเขียน ชื่อนะครับคิด keyword ออกมา แล้วเราก็จะได้ ชื่อนะครับ แบบนี้ชื่อบทความ เป็น 10 หัวข้อบทความแนะนำพร้อมเทคนิค SEO และการกระตุ้นความสนใจนะครับ แบบนี้ สมมติว่าผมเอาเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้แล้วกันนะครับ ผม Copy ไป แล้วจะไปเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ จะไปเปิดอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวนี้เป็นตัว เริ่มเขียนบทความแล้วนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาสู่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ แล้วก็วางชื่อบทความนี้เข้าไปนะครับ ก็พิมพ์ข้างหน้า เอาไว้หน่อยว่า ช่วยเขียน บทความ ก็กด enter ไปเลย เขาก็จะเริ่มที่จะ ถามเรานะครับ ว่าต้องการ focus key phrase ที่น่าสนใจนะครับ อันไหนนะครับ ก็คือเราจะเลือก ตัวนี้เครื่องมือ AI ช่วยครูออนไลน์นะครับ ก็วางลงไป ปุ๊บ รอนะครับเขาก็จะเริ่มเขียน เป็นคำ อันนี้ขึ้นมาให้เราดูก่อนนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้เราจะเอา ส่วนนี้มันจะเป็นเนื้อหาเต็ม Markdown นะครับ แล้วก็ SEO ออนไลน์ แต่ที่ตอนที่เราจะเอาไปใช้ เราจะเอาไปใช้เนื้อหา เป็น HTML ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาจะ เขียนเป็น H1 H2 H3 ให้เราเรียบร้อยนะครับ ในตัวของบทความ แล้วก็มีแนะนำนะครับ ตัวอย่างเป็น internal link นะครับ แล้วก็ external link แล้วก็ key takeaway นะครับ ตัวนี้เขาก็เป็น แนะนำนะครับ เป็น prompt นะครับที่จะเอาไป ทำภาพนะครับ หรือว่าเราจะไม่เอาก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มัน gen ออกมาให้แล้ว เราก็จะเอาไปใช้ prompt ในการสร้างภาพ ปึ๊บ เราก็ไปเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ เปิด AI อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวนี้ตัวสร้างภาพนะครับปึ๊บ ก็จะเข้ามา ทีนี้เราก็เอา prompt นี้มาวางนะครับ ทีนี้เราจะต้องกำหนดขนาดภาพ นะครับ ขอขนาดภาพ 16 ต่อ 9 นะครับ เพื่อจะได้เป็น แนวนอนนะครับ อยู่บนบทความของเรา หรือว่าใครต้องการขนาดอื่นก็ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ก็พิมพ์เข้าไป แล้วก็รอให้เขานะครับบีบ เขาก็จะ เป็นเหมือนภาพถ่ายจริงนะครับ แล้วเขาก็จะถามเราว่าจะให้ render นะครับเวอร์ชันไหนนะครับ สมมุติว่าผมต้องการเป็นเวอร์ชัน A นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ มาใส่เพิ่มได้ทีหลังถ้าภาพของเราไม่โอเคนะครับ ก็รอให้เขา gen ภาพ ตรงภาพตรงนี้ถ้าเกิดว่าใช้ตัว ChatGPT ตัว ที่ไม่ใช่ตัว Pro นะครับ ก็อาจจะช้านะครับ และก็ ดูเหมือนว่า เขาจะ ทำได้ไม่ดีเท่าตัว Pro นะครับ ตัว Pro ก็จะฉลาดกว่านะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเร็วกว่า ในการสร้างภาพ หรือว่าในการคิด ในการหาข้อมูล ตัว Pro ค่อนข้างที่จะ ผมว่าในความเห็นส่วนตัวนะครับ คุ้มใช้ตัว Pro แต่ถ้าใครเริ่มต้นไม่อยากที่จะ ไปทำ ระบบนะครับ ให้มันซับซ้อนก็ใช้วิธีนี้ในการ ทำ บทความบน เว็บไซต์ หรือว่า ทำโพสต์ Facebook นะครับก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือ 3 ตัวนี้ ได้ ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเริ่มเห็น ภาพแล้วนะครับ AI ตัวนี้ที่ผม ทำขึ้นมา คือต้องการให้ภาพมันคมชัด แล้วก็ ไม่ต้องการภาพที่มันเป็นแบบเหมือนภาพกราฟิกธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะดูแล้วมันไม่ดึงดูด ตัวนี้เราได้แล้วเราก็ดาวน์โหลดไป ทีนี้ตัว มันจะเป็นชื่อของ ChatGPT นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อ ให้มัน สอดคล้องกับตัว ชื่อบทความของเรานะครับ ก็อ่านในเครื่องมือ ใช้ชื่อตัวนี้เข้าไป แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อที่ภาพนะครับ เอาไว้เลย ปึ๊บ ทีนี้เราได้ บทความแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบทความตรงนี้ไปใส่ในตัว เว็บไซต์นะครับ เราก็ไปที่ หลังบ้านเว็บไซต์ของเรานะครับ ถ้า เข้ามาที่ตัวโพสต์นะครับ แล้วก็ add post ตัวนี้เข้ามาปุ๊บตัวนี้มันจะเป็นโค้ด เราก็คลิกที่โค้ดแล้วก็มันลบตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ไปที่ตัวเนื้อหาเต็มนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับว่ามันมีข้อความ อะไรที่มัน ไม่ต้องการไหม นะ ถ้าไม่มีก็ Copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าบางครั้งเขาจะ เขียน เป็นสลัก เอาไว้ในนี้เลยนะครับ หรือว่าเป็นตัว พร้อมภาพพร้อมรูปภาพอยู่ในนี้เลย เราก็อาจจะ ต้อง Copy แบบนี้นะครับ แต่ถ้าแบบนี้เป็นข้อ บทความ HTML เต็มเลยนะครับ ที่เราต้องการใช้แล้วก็ Copy ไป แล้วก็ไปที่บทความวางตรงนี้เลยนะครับ ปุ๊บ แล้วทีนี้ ตัวนี้มันจะเป็น title นะครับ เราก็ cut ไป แล้วก็ตัวนี้ก็ลบออกนะครับ ลบตรงนี้ออก แล้วเรามาวาง title ตรงนี้ก็เป็นชื่อบทความ ทีนี้ตัว ไปเอาภาพมานะครับ แล้วก็อัปโหลดภาพเข้ามา ภาพเมื่อกี้นะครับผมเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้ว เป็นเครื่องมือ AI ช่วยครูออนไลน์นะครับ ก็ add เข้าไป ไอตัวนี้เราจะต้องใส่ตัว attribute text ด้วยนะครับ เราก็ไปดูว่า AI มันทำ attribute ให้เราไหมนะครับ meta title เราอาจจะเอาตัว meta title นี่แหละครับ ไปใส่ในตัว attribute ถ้ามันไม่สร้างตัว attribute มาให้โดยตรงนะครับ ก็เอาไปใส่ตัว attribute text ตัวนี้ แล้วเราก็ set feature เข้าไปถ้าเลื่อนเลื่อนลงมาตรงนี้ เราจะให้ใส่ text นะครับ ใส่ text เราก็กลับมาค้นหาตรงนี้ว่าเขาเอา text อะไรมาให้เราบ้างนะครับ ก็ตัวนี้เราก็ copy มาเลย copy แล้วมาวางที่ text ตรงนี้ ตรงนี้วางได้เลยนะครับ แล้วก็กด enter แล้วก็ตรงนี้เราก็มาเลือกเป็น category ว่าเราจะจัดหมวดหมู่ไหมนะครับ ตรงนี้ก็เกี่ยวกับเครื่องมือครูออนไลน์นะครับ ก็เป็นเว็บคอร์สออนไลน์แล้วกันนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูว่า AI มันให้เราใส่อะไรเพิ่มนะครับตรงนี้เป็น internal link แล้วก็ external link นะครับ เราก็อาจจะ copy ไปเลย copy คำตรงนี้ไป แล้วก็ค่อยไปแก้นะครับ ค่อยไปแก้ในตัวข้อความวางลงไป ตรงนี้ internal link นะครับ เราก็อาจจะเป็นแก้เป็นว่าข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ หรือว่าใครจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ตัวนี้เราก็นะครับลิงก์ไปอาจจะไปในเว็บไซต์ของเรานะครับ ถ้าเรามีบทความเกี่ยวกับการใช้ AI หรือว่าเราจะลิงก์ไปที่หน้าใดหน้าหนึ่งของเว็บไซต์ก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่อง AI นะครับ ตัวนี้ผมก็จะลิงก์ไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับ เขียนว่าเครื่องมือ AI ใช้ง่าย แนะนำดีกว่านะครับ แนะนำเครื่องมือ AI ใช้ง่ายปุ๊บแล้วก็ลิงก์เอาไว้ ทีนี้ผมจะไปเปิดหน้าเว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำ AI นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะ copy ลิงก์ตรงนี้มาเลยนะครับปุ๊บแล้วมาวางตรงนี้คลุมไปก่อน แล้วก็วางนะครับปุ๊บ enter ก็จะได้ internal link นะครับ ทีนี้ตัวนี้เราก็ลบออกไป เราจะเป็นแค่ รวมอยู่ใน นี่เลยนะครับอันนี้ก็ลบเป็นข้อมูลแนะนำเพิ่มเติมนะครับโอเค ทีนี้เรา จะหา ลิงก์มาจากไหนนะครับ ตรงนี้ เราจะต้องไปหาลิงก์นะครับที่เขาบอกว่าเป็นลิงก์ข้อมูลไทยหรือเว็บหลักที่น่าเชื่อถือนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหาลิงก์ตัวอย่างนะครับมาให้ อาจจะเป็น Gemini นะครับ เป็น เว็บ Gemini ก็ได้นะครับ หรือว่าเว็บ เรียกอะไรเว็บ Open Source Open AI ก็ได้นะครับ Gemini ก็เราก็ Copy ลิงก์นี้มานะครับ เผื่อว่าคนที่เขา อาจจะยังไม่รู้ ว่าจะ ศึกษาเพิ่มเติมจากไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะลบไป ตัวนี้ผมเอาแค่ 2 ตัวพอนะครับ ถ้าใครจะใส่เพิ่มก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ลบออกไป นี่เราก็ไล่ตรวจนะครับบทความของเราว่าจะมีส่วนไหนที่เราต้องปรับไหมต้องเพิ่มไหมนะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นโค้ด ที่ AI มันเขียนโค้ดออกมาแบบนี้ ให้เรานะครับ เราก็ลบออกไป ถ้าต่อท้ายแบบนี้นะครับ ลบออกไป ลบออกไปนะครับ สำคัญเลยนะครับ บทความของเราก็เราจะต้องมาตรวจสอบด้วยนะครับ ว่ามันเนื้อหานะครับ มัน เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีส่วนไหนที่จะต้องเพิ่มบ้างนะครับ แล้วก็มีคำไหนที่ผิดบ้าง โอเค ถ้าเกิดว่าเราตรวจสอบแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ดู SEO ของ Yoast ที่เขาแนะนำนะครับ ตัวนี้ SEO ยังเป็น0อยู่นะครับ ยังเป็นแดงอยู่ แล้วก็ readability มันเป็นเขียวแล้ว เราจะต้องมาใส่ตัวนี้ focus key phrase ตัวนี้ เราเอามาจากไหนนะครับ เราก็ไปดูที่ AI มันเขียนขึ้นมา Focus Key Phrase ตัวนี้ ก็ Copy ตัวนี้ไปนะครับ copy ไป แล้วก็ไปวางตรงนี้ ปุ๊บ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ จากสีแดงเมื่อกี้เป็นสีส้ม เป้าหมายของเราคือให้เป็นสีเขียวนะครับ พอเลื่อนลงมา ตัวนี้เป็น SEO title นะครับ เราก็อาจ จะลบตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอาตัว SEO title ก็คือชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อของบทความนั่นเอง ก็เอามาวางตรงนี้ มันก็เริ่มเป็นสีเขียว แล้วก็ slug ไปดูว่า AI มันเขียนมาให้เราไหม ตรงนี้เป็น slug ไทยนะครับ เราก็เอา slug ไทย หรือว่าใครต้องการ slug อังกฤษนะครับ AI มันก็คิดมาให้นะครับ ปุ๊บเราก็วาง slug ลงไป แล้วก็มาดูที่ตัว Meta Description มาดู AI Meta Description คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ Copy ไปทั้งหมดเลย ปึ๊บ แล้วก็มาวางตรงนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ เป้าหมายของเรานะครับก็คือ SEO ตรงนี้มันเป็นสีเขียว ตอนนี้เราปรับ แทบจะไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ก็คือ ลบคำที่มันเกินออกมาเป็นโค้ดตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็มาใส่ internal link external link นะครับตัวนี้ แล้วก็มาใส่ focus key phrase แล้วก็มาใส่ตัว SEO title ใส่ slug แล้วก็ใส่ meta description แค่นี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับก็จะทำให้ตัว เราได้ ใช้เครื่องมือ Yoast SEO เป็นไกด์ให้เรานะครับ ตัวนี้ SEO ของเราก็เป็นเขียว แล้วก็ Readability ก็เป็นเขียว แต่มาดู text ตรงนี้โอเค เราใส่เรียบร้อยนะครับ นี่คือเป้าหมายของเรา ว่าเราเขียนบทความแล้วนะครับ เนื้อหาของเรา น่าสน ชื่อบทความน่าสนใจนะครับ แล้วก็รายละเอียดของบทความถูกต้อง แล้วก็มี ผ่านเกณฑ์ของ Yoast SEO นะครับ ตัวนี้ เราก็ สามารถที่จะ Public นะครับ บทความออกไปได้เลยเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้เราก็ไม่ต้องคิดเองนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะเสริมเนื้อหาเข้าไปในบทความอีกนะครับ เราก็อาจจะเอาหัวข้อนี้นะครับเข้าไป หัวข้อนี้เข้าไปให้ AI มันช่วย คิดเนื้อหาเพิ่มนะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่เป้าหมายของเราก็คือ ให้เนื้อหามันถูกต้อง แล้วก็มีประโยชน์กับ ผู้อ่าน และก็ผ่านเกณฑ์การ ทำ SEO ด้วย ก็จะตอบโจทย์ กับการเขียนบทความทั้งสองด้านนะครับ ก็ เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็เอาไปโหลดไปใช้ที่เครื่อง ของตัวเองได้เลย พอโหลดไปแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งนี้ตลอดนะครับ ไม่ได้หายไปไหน นอกจากเราจะไปซ่อนมันนะครับ หรือว่าไปเอามันออกนะครับ ตัวนี้ก็จะ อยู่บน Chat GPT ของเราตลอดนะครับ